คุณช่วยขายไข่ดาวให้ฉันได้ไหม มองดูแล้วมันน่ากินมาก ฉันอยากจะลองกินน่ะเออ แล้วเธอคิดว่าไข่ดาวหนึ่งฟองเท่าไหร่ เอาแบบนี้ไหมห้าร้อยโกห้าสิบเซนต์น่ะห้าร้อยโกน่าจะเท่าประมาณนี้ เท่ากับขนมในร้านค้าห้าร้อยโกโอเค ผมจะทำให้ ใครจะคิดได้ฉันมาขายอาหารในเกมอ่ะ ตอนที่สองไก่เสียบไม้ยูนิคอร์นอ่ะ ว้าว ดูน่ากินจัง เสร็จแล้ว โอ้พระเจ้านี้มันเหมือนนะ ไข่นกกระจอกเทศจังว้าว ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคุณจะกินในเกมนี้ย่ำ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 ถือมันจะเป็นแค่ในเกมแต่เขาก็เป็นลูกค้าคนแรกของฉันในเกมอะฉันไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง หลังจากเลิกเป็นเชฟมาหลายเดือนนะฉันรู้สึกกังวลมาก นี่มันนะมันแค่อร่อยสำหรับฉันเท่านั้นนะ ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะทำยังไงดี สุดยอด อร่อยมาก โอ้พระเจ้า ว้าว คุณทำได้ยังไง มันสุดยอดกว่าอาหารนะ ของจริงสักอีก คุณนี่มันอัจฉริยะ เหมือนกับว่ากำลังกินอยู่ที่ร้านนะ อาหารคาเฟ่ร้านระดับไฮเอนด์เนี่ย เลยไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว อ่ะ ขอบคุณ มันตรงกับสไตล์ของฉันเลย ฉันจะจำรสชาตินี้ไม่มีวันลืมเลย มันนุ่มมากเหมือนกับชีวิตจริงเลย อ่ะ ใช่เงินอ่ะ นี่ห้าร้อยโก ฉันได้เงินค่าอาหารที่ฉันทำให้ลูกค้า ท่าทางที่เรียบง่ายแบบนี้ ทำให้วันนี้เป็นวันแห่งขอบคุณ ขอบคุณสำหรับอาหารนะ ไว้โอกาสหน้าฉันจะกลับมาอีก ใช่ ขอบคุณเราต้องสนุกไปกับมันนะ เกมนี้ถูกเรียกว่าเกมเสมือนจริง ถ้าฉันสามารถทำทุกอย่าง อะไรกันก็ได้ที่ต้องการในที่นี้ ฉันจะบรรลุความฝันนะ ในที่นี้ได้ใช่ไหม แม้มันจะเป็นเกมก็เถอะ ถึงฉันจะไม่บรรลุความฝันนะ ในความเป็นจริงแต่อย่างน้อย ก็ทำให้มันสำเร็จในที่นี่ ออกจากระบบ ออกจากเกม เออ ออกจากระบบทันที ไม่คิดว่ามันจะรู้สึกแบบนี้ ความรู้สึกของการเล่นเกมใหม่ แล้วกลับสู่โลกความเป็นจริง อย่างที่คิดแฮะ ในโลกความเป็นจริง ฉันไม่รู้รสหรือดมกลิ่นได้ แน่นอนว่ารสชาติเหมือนเดิม นี่คือความเป็นจริง ฉันต้องออกไปสัมภาษณ์งานนอกเวลา ฉันต้องรีบกินรีบไป แป๊บ นี่ฉันทำอะไรอยู่ ก็แค่วันเดียว สวัสดีครับผมชื่อลีลิม นี่คือประวัติส่วนตัวของผม อ่ะ ลีลิมยินดีที่ได้รู้จักนั่งก่อน เออ เราให้บริการลูกค้า รายเดียว มือของคุณต้องเร็ว คุณมั่นใจใช่ไหม ครับผมมั่นใจ พระเอกเองนะครับไปเสริม รอแต่งตัวใหม่มา คนในครัวเต็มแล้ว เหลืออยู่แค่คนล้างจาน บางครั้งนายก็ต้องทำอาหารโอเคหรือเปล่า ครับผมทำได้ โอเค นายดูเหมือนไม่จริงจังเลย นายเข้าใจใช่ไหมว่าคนในครัว มีแต่คนเล่าร้อน หลังจากผ่านไปสองสามวันฉันหวังว่านายจะไม่ลาออกก่อนนะครับ มั่นใจได้ โอเคดีมากนายเริ่มมาทำงานพรุ่งนี้เลยฉันจะเก็บประวัติและไปรับรองของนายไว้ ขอบคุณครับ แต่คุณยังไม่เห็นไปประกอบของผมเลย มันจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่เห็นจะต้องเข้มงวดขนาดนั้น เป็นผู้ช่วยร้านขายขนม แล้วเจอกันพรุ่งนี้ พยายามเรียนรู้แล้วชินกับงานนะตัวเองด้วยด่ะขอให้โชคดี แล้วหวังว่านายจะไม่มาสายนะ ครับ ผมจะมาให้ตรงเวลา แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี โอเค ไว้เจอกันพรุ่งนี้ ถึงฉันจะเสียการลิ้มรสและกลิ่น ตอนนี้มันก็โอเคแล้ว ถึงจะช้าแต่ฉันจะลองอะไรบางอย่าง ย่ากระตากกระตาก พวกสัตว์นี่มันน่ะระวังกะกะกระตากระวังตัวหน่อยมันน่ะเหมือนจริงมากในครัวนะสังเกตมันก่อนที่จะโจมตี คันธนูลูกศรนี่มันเธอโคตรเจ๋ง จริงๆแล้วสำหรับฉันมันไม่ยากเลย โอ้ผมอยากจะมีเพื่อนน่ะร่วมทีมที่เจ๋งแบบนี้จัง เราต้องหาสมาชิกเพิ่มใช่ไหม ผมอยากจะจับบอสขั้นสุดท้าย โอเคทำไมถึงเขาปรากฏตัว ตลอดเลยมันกินได้จริงๆเหรอ เนื้อไก่ที่คนทิ้งไว้ เหมือนกับเนื้อไก่จริงเลย เป็นแอปพลิเคชันเสมือนจริง ที่ถ้าให้ความฝันของคุณเป็นจริง เป็นที่บุกเบิกความฝันของผู้เล่น หลายพันจากทั่วทุกมุมโลก ตอนที่ฉันเห็นมันโฆษณาคิดว่ามันไม่เป็นจริง ฉันคิดว่าโฆษณาเพื่อหลอก หลังจากที่ฉันมาลองดูแล้วฉันก็ได้ เปลี่ยนไปตั้งแต่ที่โฆษณามา เหมือนจริงมากจะให้บอกก็คือมันนะเหมือนยิ่งกว่าชีวิตจริง แต่ฉันก็คิดว่ามันนะเป็นแค่ภาพลวงตาฉันก็เดินดึงพืชขึ้นมากินเนี่ย ฉันบอกได้เลยนี่ว่ามันคือกลิ่นของโรสแมรี่ มาลองดู ไม่น่าลองเลยขมปี แน่นอนว่ามันคือโรสแมรี่ ลองเอามาทาไก่เสียบไม้ รอบที่แล้วเป็นไข่ดาวช่วยเพิ่มความอิ่ม มาลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เนื้อไก่รอก่อนนะ เฮ้ พวกนายไม่ได้กินอาหารกันเหรอนะอีกนี่เขากำลังย่างไก่เสียบไม้ นี่มันป้าอะไรเนี่ย นั่นมันตัวอะไร เอ็น พี ซี หรือผู้เล่น ดูเหมือนจะเป็นผู้เล่น เอ็น พี ซี ในที่สุด เนื้อชิ้นแรกของฉัน ไก่เสียบไม้แสนอร่อย คว้าคำอิ่มบวกสิบห้าพร้อมรับประทานน่ะ นั่นใช่เซฟ เอ็น พี ซี หรือเปล่า นั่นมันไก่เสียบไม้ เขาอาจจะขายอะไรอะไรอร่อย ไปดูกันเถอะ ใช่เลยไก่ นี่แน่เนื้อไก่ ขอโทษนะ เราอยากจะลองกินไก่เสียบไม้นะ ราคาเท่าไหร่ นี่เธอลองถามเขาดูหน่อย ว่าลดราคาหน่อยได้ไหม รู้สึกมีความสุขมากและคิดราคาได้พอดี สองคน สามพันโก ฉันจะทำให้เลย เนื้อไก่ยูนิคอร์นค่าความอิ่มบวกสาม จิบ หลังจากนั้น ว้าว ผู้ชายคนนี้รู้วิธีทำอาหาร คุ้มค่าจริงๆ การที่เรามากินอะไรในเกมแบบนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ถือราคามันจะแพง แต่มันก็อร่อยสมกับราคา ที่รักฉันต้องการเพิ่มอีก ฉันเหม็นคำประคู่นี้ พอแล้วมันแพง เสียงแบบนี้มันนะฉันค่อยๆชินกับการปรุงเนื้อสดแบบที่ฉันเคยทำในอดีต ประสบการณ์ของฉันในช่วงเวลานั้น มันไม่ได้ทอดทิ้งฉันนะ ฉันมั่นใจแล้วว่าฉันจะเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดในที่นี่ นี่มันคืออะไร ปลดล็อกความสำเร็จกำจัด monster หนึ่งพันครั้ง ฮะ